การรักษาทางเลือกด้วยพลาสมาเย็นจาก Mirari สำหรับโรคนี้ โปรโตคอล หนึ่ง เลือกโปรโตคอลที่ สอง การรักษาแผล และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณี โปรโตคอล สอง เลือกโปรโตคอลที่ เก้า โรคข้ออักเสบ และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณี โปรโตคอล สาม เลือกโปรโตคอลที่ เก้า โรคข้ออักเสบ และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณี โปรโตคอล สี่ เลือกโปรโตคอลที่ เจ็ด การฉีด unitotherapy และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณี โดยสรุปจะใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ดถึงหกสิบ วันในระดับเล็กน้อย หกถึงแปด สัปดาห์เพื่อการรักษาระดับปานกลางและ สามถึงหก เดือนในการรักษาระดับรุนแรงในแต่ละรอบการรักษาตามเกณฑ์ และวาง array ในตำแหน่งที่ได้แสดงไว้กรุณาปฏิบัติตามเวลาการรักษาที่แนะนำในแต่ละกรณีพึงระลึกว่าการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทางการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคุณ